review Escent คอนโดชั้นที่ สิบหก ลูกค้าฝากขายครับ นี่เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงครับห้องนั่งเล่นตรงนี้เลย ดูกว้างมากเพราะว่า Escent เขาเน้นพื้นที่หน้ากว้างมาก นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนครับห้องนอน เตียง ไซส์หนึ่งไม่ไม่ใช่ king size ห้องนอนก็จะเป็นวิวก็จะเห็นวิว โรงพยาบาลขอนแก่นเป็นเมืองครับ เข้าไปดูข้างในได้เลยนะครับ มองเห็นเมืองหมดเลยไม่มีตึกบัง โอเคถือว่าวิวดีมากใช้ได้ครับเฟอร์นิเจอร์ข้างในก็ใหม่ทุกอย่างเลย ดูใหม่ไม่มีรอยไหนเก่าเลยนะ รอยบุกรอยขาดไม่มี ก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้ ต้องใส่ built-in ติดให้เลย ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นห้อง ห้องน้ำ ส่วนของห้องน้ำก็แยกทั้ง เปียกแล้วก็แห้งไว้ครับแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้อย่างดี พอเวลาอาบน้ำก็จะได้ไม่ต้องเลอะกัน เครื่องทำน้ำอุ่นครับก็เป็นยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรสักอย่าง เออโอเค <laughs> อันนี้เป็นส่วนของห้องครัวครับ นี่ เป็นห้องครัวแยกไว้เลยครับทำประตู แยกไว้เวลาทำกับข้าวอะไรก็จะได้ไม่มีกลิ่นครับอันนี้เป็นเครื่องดูดอากาศแยกไว้แล้ว ก็เปิดเครื่องดูดอากาศได้เลยเวลาทำครัวทำกับข้าวอะไรก็แยกกลิ่นได้ครับกลิ่นจะได้ไม่ไปรบกวนห้องนอนห้องนั่งเล่น อันนี้จะเป็นห้องซักล้างครับ ซักล้าง เข้าไปซักล้างซักเสื้อผ้าตรงนี้ ก็มีเครื่องซักผ้าให้ โอเค ยี่ห้อ แอล จี เครื่องซักผ้าแล้วก็ ตู้เย็น ห้องนี้ไซส์ประมาณที่สามสิบเอ็ดตารางเมตร ขายอยู่ที่ สองเจ็ดห้า สองล้านเจ็ดแสนห้า แล้วก็ปล่อยเช่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนกลางอีกทีหนึ่งครับ